โอ้ย โอ้ยขนม ไม่ต้องเล่นเลย เล่นอย่างอื่นเอา ใช่เล่นอย่างอื่น เสร็จแล้ว ลุกขึ้นขนม นั่งลง
นั่งลง
เก็บเก็บเก็บไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ขนมไม่ต้องไปยุ่งแถวนั้นเลย มาเล่นบล็อกไหน อย่ายุ่งขนมเดี๋ยวมันหกเด้อ มามามาขนม โอ้ย ขนมมานี่มาเล่นนี่
กลัวกลัว กลัว กลัว กลัว
ให้พี่ไฟนอลแกะให้กินไป เอาแต่ข้างนอกนะลูก บอกพี่ไฟนอลแกะให้หนมกินหน่อยค่ะ โอ้ยพี่ไฟนอลช่วยด้วย
เอามากิน มือ